สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นการลับหิน ลับมีดด้วยหินโคลนภูเก็ตนะครับ หินโคลนภูเก็ตตัวนี้นะครับเป็นหินที่ผม ได้มา จากจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งก็ซื้อผ่านมาจากพ่อค้าท่านหนึ่งนะครับ ผมว่าหินโคลนภูเก็ตก้อนนี้เนื้อจะคล้ายๆกับหิน ธรรมชาติญี่ปุ่นนะครับจะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ถึงกับเนื้อคล้ายกันเป๊ะนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะ มีความคล้ายคลึงอยู่กับหินธรรมชาติญี่ปุ่นนะครับความแข็งก็ไม่แข็งมากนะครับ โคลนก็มีพอประมาณแต่ไม่เยอะนะครับ ซึ่งมีดที่จะใช้ลับก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดญี่ปุ่น สามชั้นนะครับตีประกบสามชั้นข้างในจะเป็นเหล็กกล้าแล้วก็ข้างๆสองข้างก็จะเป็นสแตนเลสนะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับ แล้วก็อาจจะต่อด้วยเล่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวมีดญี่ปุ่นนี้นะครับผมลับจบครั้งล่าสุดก็คือด้วยหิน ยี่ห้อคิงนะครับเป็นยี่ห้อคิง หนึ่งพัน กริตนะครับส่วนเล่มนี้นะครับผมลับคลิปที่แล้วนะครับ ด้วยหิน โคลนตะรสโตนะครับหินแดนใต้นะครับอันนี้ก็ภูเก็ตก็แดนใต้เหมือนกันนะครับ สำหรับหินโคลนนั้นเวลาที่เราลับนะครับเราอาจจะไม่ต้องแช่น้ำก็ได้นะครับเพราะว่าหินโคลนนั้น โดยปกติแล้วมันจะไม่ดูดน้ำเข้าไปมากนะครับ เราสามารถที่จะลูบน้ำแล้วก็ลับได้เลยนะครับหรือไม่ก็ใช้ สเปรย์นะครับฉีด ขวดสเปรย์ฉีดน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถลับได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นหินสังเคราะห์นะครับเราควรจะแช่น้ำก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ประมาณห้าประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับอาจจะไม่ถึง สิบ นาทีนะครับประมาณ ห้าถึงสาม นาทีหรือ สิบ นาทีก็ได้นะครับเพราะว่าหินบางชนิดบางก้อนอาจจะมีการผลิตมาที่แตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็นหินโคลนไม่ต้องแช่นะครับก็สามารถที่จะเอาน้ำลูบแล้วก็ลับได้เลย เดี๋ยวเรามาลองลับด้วย มีดเล่มนี้ดูนะครับ เป็นมีด ญี่ปุ่นนะครับมีดญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่เกรดที่สูงๆราคาแพงๆครับ เกรดนี้ก็อาจจะไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากแต่ก็ถือว่าเป็นมีดที่ใช้ได้นะครับเพราะว่า มันจะเป็นเหล็กสอดไส้อยู่นะครับเหล็กข้างในก็จะแข็ง หินโคลนภูเก็ตนะครับเวลาเราลับมันจะ มันจะไม่ลื่นนะครับมันจะ ให้ความรู้สึกว่ามัน กินเหล็กดีอยู่นะครับมันไม่ลื่น แล้วก็จะมีโคลนออกมาแต่ก็ไม่ ไม่เยอะมาก มีโคลนออกมาให้เห็นนะครับ โคลนออกสีเทาๆ ก้อนนี้ผมว่าเนื้อสวยดีนะครับ หินโคลนก้อนนี้ ความละเอียดก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามหรือสี่พันกริตนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าหินโคลนส่วนมากก็ความละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะไม่แตกต่างกันมาก อาจจะมีมากไปกว่านี้บ้างนะครับ ในบางก้อน เวลาที่เราลับจะมีเสียงออกมา ให้ได้ยินนะครับว่าเป็นเสียงของการลับมีด แต่ก็ไม่ถึงกับดังมาก ซึ่งโดยปกติแล้วหินโคลนเนี่ยก็เราจะใช้เป็น หินในการลับจบคมมีดนะครับ ซึ่งเราจะต้อง ลับมาจาก มีดเราจะต้องลับ ผ่านมาด้วยหินชนิดอื่นๆที่ เป็นหินที่จะตั้งคมหรือหินที่หยาบกว่านี้ก่อน จะไม่มีโคลนนะครับ มีโคลนน้อยมาก มีโคลนออกน้อยมาก สำหรับหินก้อนนี้ ข้อดีของหินที่ลับไม่ค่อยมีโคลนก็คือ หินเราจะสึกช้ามากนะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีโคลนออกมา แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราลับมันจะเหมือนรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยนิ่มนวลนะครับ มันจะออกแห้งๆแข็งๆ เพราะว่ามันไม่มีโคลนออกมาให้เห็น พวกหินโคลนต่างๆนะครับ จะใช้ในการลับเก็บคมนะครับ ลับเก็บเกสรคม จะใช้ในการตั้งคมมีดไม่ได้ เพราะว่ามันจะกินเหล็กช้ามากนะครับ มันจะกินเหล็กค่อนข้างช้า แล้วก็เวลาลับก็ต้องลับด้วยความ ใจเย็นนิดนึงนะครับ หินที่ไม่ค่อยมีโคลนนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มันเกิดโคลนเราก็ต้องหา นากุระมาใช้นะครับ หานากุระมาใช้หรือไม่ก็หา แผ่นปรับหน้าหินนะครับ มาขัด เพื่อให้เกิดโคลนสำหรับท่านใดที่ชอบการลับมีดด้วยหินที่มีโคลนนะครับ โดยปกติแล้วมีดเล่มนี้เรารับจบครั้งที่แล้วนะครับ ด้วยหิน หนึ่งพันกริดของคิงนะครับ มันก็คมได้ระดับหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าการที่เรามารับด้วยหินโคลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการ เก็บเกสรคมนะครับ ต่อยอดความละเอียดของหิน เพื่อให้คมมีดของเรามีความ คมที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ หินมันจะมีคมน้อย อ่า หินก้อนนี้จะ แทบจะไม่เห็นโคลนเลยนะครับ ไม่เห็นโคลนเลย จะมีอยู่แต่ว่าค่อนข้างจะน้อย ทีนี้ก็น่าจะได้คม คมตามที่หินจะสามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่า หินถ้าหากว่ามัน มีความละเอียดประมาณ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราลับ มีดไปถึงแม้ว่าจะลับนานขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่าหินมันให้ความละเอียดได้แค่นั้น มันก็จะ ได้คมเพียงแค่นั้นนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะได้คมตามที่ต้องการแล้ว เช่นเดิมนะครับ ทดสอบ ทดสอบด้วยการ กรีดกระดาษนะครับ ทดสอบด้วยการกรีดกระดาษ ว่ามันจะมีความ เนียนของคมมีดนะครับ เวลาเรากรีด มันก็จะหินแต่ละก้อนก็จะมีความเนียนที่แตกต่างกันนะครับ นะครับ ถ้าหินที่มีความละเอียดมากๆนะครับ เวลาที่เรา ลับมีดแล้ว เสียงกรีดกระดาษมันก็จะเสียงดัง เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ามีดไม่คมนะครับ มันกรีดกระดาษได้ก็จริง มันก็จะเสียงจะออก เสียงดังมากนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าคม ใช้ได้ในครัวเรือนของเรา ซึ่งถือว่าดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดแล้วสำหรับคมประมาณนี้ เพราะว่าในครัวไทยของเราก็ใช้ความคมประมาณนี้ทำครัวอยู่แล้ว หรืออาจจะไม่ ไม่ ไม่เกินประมาณนี้ครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปผมจะลับด้วย มีดเล่มนี้นะครับ ซึ่งครั้งล่าสุดผมลับด้วยหิน ตะรสโตมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาลองทดสอบด้วยหินก้อนนี้ดูนะครับ หินโคลนภูเก็ตก้อนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับหินตะรสโตแล้ว ก้อนนี้จะมีความแข็งกว่านิดนึงนะครับ ก็คือ โคลนจะออกน้อยกว่า สำหรับก้อนนี้นะครับ บางทีหิน โคลนภูเก็ตก้อนอื่นๆนะครับ มันก็อาจจะ มีโคลนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหินแต่ละแหล่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน แหล่งเดียวกันที่ใกล้เคียงกันนะครับ มันก็อาจจะมีความแตกต่างของเนื้อหินได้ จะเป็นหินที่ โคลนออกน้อยมาก แต่เวลาที่เราลับมันก็ไม่ได้ลื่นนะครับ มันจะ รู้สึกว่าหินมันก็กินเหล็กได้ดีอยู่ สังเกตดูโคลนมันจะ มันมีอยู่แต่มันน้อยนะครับ จะมีโคลนแต่น้อย ดูว่ามีโคลนไหม มีนะครับ แต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะมันน้อยนะครับ มันน้อย มันจะมองไม่ค่อยเห็นโคลนเท่าไหร่ น่าจะได้คมตามที่ หินทำได้แล้วนะครับ โคลนที่จริงมีนะครับแต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ จะมีโคลนประมาณนี้นะครับเป็นโคลนใสๆ ประมาณนี้นะครับโคลนจะไม่เยอะ ถ้าเราลองเอามือลูบดู ก็จะมีติดมืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าหินก้อนนี้เป็นหินที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็โคลนน้อยนะครับก็รับมีดให้คมได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะโคลนน้อยแต่ก็ สามารถรับเก็บคมได้ดี เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับว่า เรา รับด้วยหินโคลนภูเก็ตการกรีดกระดาษมันจะออกมา ได้เนียนขนาดไหนนะครับ ครับก็ถือว่า คมมีด เนียนดีนะครับหวานเจี๊ยบเลย นะครับ กรีดกระดาษได้ค่อนข้างจะ เนียนดีแต่กระดาษท่อนนี้มันเริ่มจะเปียกน้ำแล้ว นะครับ ก็ถือว่าทำคมได้ดีนะครับเป็นหินที่แข็งโคลนน้อย เราลองดูคม ที่ละ ที่เรารับด้วย หินก้อนนี้นะครับเวลามันสัมผัสกับ กับมีดแล้วนะครับมันจะทำให้คมมีดเกิด เกิดรอยประมาณไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่า มองผ่านกล้องเห็นชัดขนาดไหน ครับจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับคมที่ได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับหินก้อนนี้ ดูหินอีกทีหนึ่ง ครับ หินจะออกสีดำดำเทาๆนะครับ ออกดำดำเทาๆ ประมาณนี้ อันนี้ด้านด้านล่างนะครับจะมีรอยร้าวอยู่แต่ว่า เจ้าของคนที่นำมาปล่อยนะครับทำการเคลือบด้วยแลกเกอร์มา เพื่อป้องกันการแตกร้าวนะครับ ด้านที่ใช้งานคือด้านนี้จะเรียบ นะครับ อันนี้คือหินโคลนภูเก็ตนะครับ ก็ถือว่าใช้ลับมีดได้ดีกินเหล็กได้ดีนะครับโคลนน้อยหินเนื้อค่อนข้างแข็งนะครับให้ระดับประมาณเก้า แปดหรือเก้านะครับความแข็ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ